ผมชื่อนายจันทร์ครับเป็นเกษตรกรอยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับทำนาข้าวครับผมเฮ็ดนามาห้าปีแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักก็ว่าได้ครับเลี้ยงครอบครัวได้ก็จากเฮ็ดนานี่ละแต่เฮ็ดนามาหลายปีก็เจอปัญหาหนักๆทั้งนั้นเพราะว่าสิเป็นโรคใบแดงเม็ดลีบข้าวบ่ใหญ่ฮวงบ่ใหญ่ผลผลิตน้อยบ่คุ้มทุนเลยครับแต่บ่โดนมานี้ได้รู้จักปุ๋ยน้ำแพนตาโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เห็นคนบอกว่าดีก็เลยลองใส่เบิงได้ใส่แล้วข้าวสวยต้นแข็งแรงดีครับใบเขียวรวงใหญ่ผลผลิตดีขึ้นชัดเจนรายได้ก็ดีขึ้นคุ้มค่ากับการลงทุนอีหลีบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับลดต้นทุนได้ครึ่งต่อครึ่งใส่ง่ายราคาถูกถูกใจอีหลีขวดน้อยๆยังซี่ผลลัพธ์ดีเกินคาดเกษตรกรอย่างผมอุ่นใจผลผลิตดีกำไรก็มีต้องนี่แหละปุ๋ยแพนตาโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์